สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดพูดถึง AEC หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือที่เราเรียกในภาพรวมว่าประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับเชื่อว่าน้อยคนแล้วล่ะครับที่จะไม่รู้จักเพราะว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วในข่าวภาคเที่ยงของเราก็มีช่วงของ AEC ไม่รู้ไม่ได้ให้ติดตามกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ นั่นแสดงให้เห็นครับว่าทุกภาคส่วนให้ความสำคัญกับการเปิดประชาคมอาเซียนนะครับเพราะว่ามีความคาดหวังกันว่าจะทำให้ภูมิภาคนี้เติบโตขึ้น แล้วก็คนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าการเปิดประเทศอย่างเสรีมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายถึงภัยเงียบนะคะ จะแฝงมาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บค่ะจะเห็นได้จากช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ
ครับ
การระบาดของโรคคอตีบจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ตรงนี้เนี่ยโอ้โห หลายคนกังวลกันมาก กระทรวงสาธารณสุขค่ะ มีการคิดมาตรการป้องกันเรื่องนี้กันเป็นการด่วนทีเดียวค่ะ
ใช่ครับที่คุณเปรมสุดาพูดถึงนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่าในภาพรวมคุณสุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียนออกมาระบุนะครับว่าหลังจากที่เราเปิดประชาคมอาเซียนในปี 2558 อาจจะทำให้ประชากรกว่า 600 ล้านคนในภูมิภาคนี้เสี่ยงเป็นโรคทั้งโรคติดต่อและก็โรคไม่ติดต่อมากขึ้นนะครับทางนี้สหประชาชาติก็กังวลว่าหากไม่มีมาตรการที่ดีพอการเปิดประชาคมอาเซียนจะทำให้อัตราการเพิ่มขึ้นของโรคนั้นมากขึ้นจนยากจะควบคุมเนื่องจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปของประชาชนทั้งการกินอาหารและการออกกำลังกายที่ไม่เหมาะสมด้วยนะครับ
สำหรับโรคที่สหประชาชาติห่วงมากที่สุดมี 4 โรคค่ะคุณผู้ชม คือ 1 โรคความดันโลหิตสูง 2 โรคหัวใจ 3 โรคปอด 4 โรคเบาหวาน ซึ่งทั้ง 4 โรคเนี่ยก็ฆ่าชีวิตคนทั่วโลกไปแล้วมากถึง 36 ล้านคน จากจำนวนผู้เสียชีวิตที่พบนะคะ 57 ล้านคนในแต่ละปี
ครับ
โดยเฉพาะในอาเซียนแถวบ้านเราเนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 4 ล้านคนต่อปีค่ะ ในจำนวนนี้กว่า60%หรือประมาณ 2.5 ล้านคนเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อเหล่านี้ค่ะ
ซึ่งในบทความนะครับของทางนิตยสาร Hospital and Healthcare เขานำบทความเรื่องเจาะ 7 โรคร้ายภัย AEC ออกมาเผยแพร่ครับโดยได้หยิบยกเอา 7 โรคร้ายที่มีแนวโน้มจะระบาดจากการเปิดประเทศเสรีออกมาพูดคุยกันนะครับโรคแรกเนี่ยก็คือโรคคอตีบครับซึ่งปัจจุบันผู้ที่มีความเสี่ยงการเป็นโรคนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีอายุระหว่าง 10-15 ปีโดยเป็นโรคติดเชื้อเฉียบพลันนะครับของระบบทางเดินหายใจที่สามารถติดต่อกันได้โดยตรงจากการไอแล้วก็จามรดกันหรือแม้แต่การพูดคุยในระยะใกล้ชิดก็ตามครับ
ค่ะคุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ต่อมาคือโรคไอกรนค่ะ เป็นโรคติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจส่วนบน เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ผู้ป่วยโรคนี้จะมีเสียงไอที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ โรคนี้ติดต่อกันได้ง่ายมากเลย โอกาสที่คนที่ไม่มีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคนี้เนี่ยจะติดเชื้อจากผู้ป่วยที่อยู่ในบ้านเดียวกัน มีถึง 80-100% ทีเดียว
และถึงแม้ว่าบางคนนั้นจะมีภูมิต้านทานแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีโอกาสติดโรคได้ถึง 20% และโรคไอกรนนั้นยังสามารถพบได้ทั่วโลกด้วยนะครับโดยในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนป้องกันแล้วก็ตามแต่ก็ยังพบการระบาดเป็นจุดๆนะครับในทุก
ค่ะ
3-5 ปี
นอกเหนือจากนั้นนะคะอีกโรคหนึ่งคือโรคบาดทะยักโรคนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยผู้ป่วยเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้แต่ก็ดีที่โรคนี้ถือว่ามีวัคซีนป้องกันโรคแต่ว่าอีกโรคหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือโรคที่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตแต่ละปีเนี่ยโอ้โหตัวเลขสูงมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับแล้วก็อาจจะเป็นโรคประจำตัวของหลายๆคนด้วยนะครับผมกำลังพูดถึงโรคความดันโลหิตสูงครับที่ปัจจุบันนี้คนไทยที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปเป็นโรคนี้สูงถึง 10 ล้าน8แสนคนนะครับโดยใน 5 ล้าน4แสนคนนั้นไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่โดยคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยมักจะมีคอเลสเตอรอลสูงกว่าคนปกติ 6-7 เท่านะครับแล้วก็ยังเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็หลอดเลือดหัวใจเพิ่มขึ้นถึง40% และ25%ด้วยนะครับสำหรับโรคหลอดเลือดหัวใจและมีโอกาสจะเสียชีวิตจากหัวใจวายถึง60%ถึง75%และยังมีโอกาสเป็นอัมพาตมากกว่าคนปกติถึง 5 เท่าด้วยและโอกาสเสียชีวิตนั้นยังสูงกว่าคนปกติถึง 24 เท่านะครับ
โอ้โหฟังตัวเลขแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะไม่ต่างจากโรคหัวใจค่ะเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมามีคนไทยเสียชีวิตจากโรคหัวใจนี้เฉลี่ยวันละ 50 คนต่อวันค่ะหรือคุณผู้ชมคะชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเสียชีวิต 2 คนเลยแล้วก็เจ็บป่วยเนี่ยนับเฉพาะที่เข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในนะคะมีมากถึงประมาณ
ครับ
1,185 รายต่อวันผลการสำรวจพฤติกรรมคนไทยล่าสุดก็พบว่าคนไทยมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจสูงถึง86%ค่ะเพราะว่าอะไรนี่หนึ่งเลยชอบทานอาหารไขมันสูงทำให้มีไขมันไปสะสมในเส้นเลือดแดงส่งผลให้เกิดโรคหัวใจและเส้นเลือดตีบตามมาจนมีคนไทยจำนวนมากนะคะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรค่ะ
ครับ แล้วก็ยังมีผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับซึ่งคนไทยเรานั้นป่วยด้วยโรคเบาหวานกว่า 3,500,000 คนแล้วก็มีถึง 1,100,000 คนที่ยังไม่รู้ตัวครับที่น่าห่วงไปกว่านั้นก็คือผู้ป่วยเหล่านี้ยังเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองสูงกว่าคนปกติถึง 2-4 เท่านะครับโดยอาการที่สามารถสังเกตได้ก็คือปัสสาวะบ่อยแล้วก็มีปัสสาวะมากเนี่ยนะครับหิวแล้วก็กระหายน้ำบ่อยและอ่อนเพลียไม่มีแรงบางคนปัสสาวะแล้วก็มีมดมาตอมเนี่ยนะครับอาการเหล่านี้บ่งบอกแล้วนะครับว่าคุณนั้นอยู่ในขั้นที่น่าเป็นห่วงทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมโรคปอดนะคะเป็นสาเหตุที่พบบ่อยก็คือปอดติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นปอดอักเสบหรือว่าปอดบวมค่ะคนที่มีลักษณะของอาการเป็นโรคปอดเนี่ยจะไออยู่บ่อยๆอาจจะมีเสมหะหรือว่าไม่มีเสมหะนะคะแล้วก็จะรู้สึกเหนื่อยง่ายเวลาที่ต้องออกแรง
ครับ แล้วก็เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายนั้นขาดออกซิเจนมากๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดภาวะหมดสติหรือว่าภาวะหัวใจล้มเหลวได้นะครับก็อาจจะต้องรีบไปรักษานิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดไม่ดูแลกันตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ก็ควรจะดูแลคนในครอบครัวคุณด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะสุขภาพสำคัญนะคะมา
ครับ